ร็อกบ้านครับตอนนี้บ้าน ดำเนินการไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนแรกห้องนอนนี่ห้องนอนที่เป็นที่โล่งๆใช่ไหมตอนนี้ก็มีมีตู้มีอะไรเข้ามาแล้วครับพวกขอบอะไรต่างๆเก็บเรียบร้อยตู้ต่างๆก็เริ่มที่จะเสร็จละวันนี้ที่จะมาคุยกันนะครับก็คือเรื่องของผ้าม่านครับผ้าม่านในบ้านเนี่ยราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นนะแล้วติดหลายจุดมากในบ้านผมตอนนี้น่าจะสักประมาณเกือบยี่สิบจุดได้เดี๋ยวพาไปดูว่าติดจุดไหนบ้างติดแบบไหนเป็นมู่ลี่เป็นม่านจีบเป็นมุ้งเป็นอะไรมันเยอะไปหมดและติดของใครไป นี่นะจุดที่หนึ่งห้องนอนก็นับยังไงดีอันนี้หนึ่งแล้วกันหนึ่งสองสามสี่นี่อีกหนึ่งจุดในห้องแต่งตัวตรงนี้อีกหนึ่งจุดด้านบนอันนี้ห้องทำงานผมตู้เก็บกอล์ฟอุปกรณ์กอล์ฟต่างๆก็ติดนี่ผ้าม่านหนึ่งสองห้องนอนเล็กนะครับก็จะมีหนึ่งจุดสองจุดสามจุดนี่ตู้เสร็จละเหลือติดผ้าม่านหนึ่งสองสามในตัวบ้านก็นี่ก็ยังมีห้องเล็กก็คือห้องผู้สูงอายุก็จะติดตรงนี้หนึ่งจุด หนึ่งจุดผมมาที่สุขุมวิทแปดสิบเก้าครับใครอยากติดผ้าม่านใครอยากได้ผ้าม่านแบบทึบแบบโปร่งแบบอะไรไม่รู้ว่าเยอะมากมาที่ร้านนี้กันเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันมีรูปแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ควรติดแบบไหนบ้างเข้าไปดูกันสุขุมวิทแปดสิบเก้ากับร้านนิทัศน์ครับสุดยอดผ้าม่านครับ ไป สวัสดีครับคุณพี่ชื่อชื่อพี่อะไรนะฮะ
สวัสดีครับ ชื่อต่อครับ
พี่ต่อครับผมมาที่ผม
Nitastessile ครับ
นี่นะครับ
โอเค
พี่ต่อเขาจะอยู่ที่นี่ประจำไหมครับหรือว่าจะเป็นพี่หมวย
เออเป็นดีไซเนอร์คอยแนะนำได้ครับ จะมีเอ่อ้คุณหมวยเป็นเซลล์ที่ดูแลอยู่
โอ
แต่ถ้าสมมติว่าใครต้องการดีไซเนอร์ส่วนตัวเนี่ยเพื่อปรึกษาเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูแลได้ครับ
ครับ ผมถือว่าดีงามมากๆเพราะเวลาเราเลือกผ้าม่านอ่ะเราจะปวดหัวมากสีไหนจะเข้ากับโซฟาจะเข้ากับห้องจะเข้ากับอะไรถ้าการที่มีพี่ต่ออยู่แล้วมีคนช่วยเหลือแบบนี้จะดีมากๆเลยเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดผมจะติดผ้าม่านเนี่ยครับพี่ต่อมีแนะนำอะไรยังไงบ้างไหมครับควรจะต้องติดยังไงดีสีไหนดีหรือชอบแบบไหน
คือจริงๆแล้วเราก็เหมาะว่าเนี่ยเราอยากได้สีอะไรใช่ไหมครับเราจะเทียบกับตัวผนังก็ได้หรือจะเทียบกับเฟอร์นิเจอร์ก็ได้
ครับ
สมมติว่าผนังเราสีอ่อนแล้วก็ทำผ้าม่านสีให้เข้มขึ้นนิดนึงก็จะดี
อ่า
หรือว่าถ้าผนังเราเข้มแล้วก็ลดสีผ้าม่านให้อ่อนลงอยู่ในโทนเดียวกันก็ได้ครับ
ถ้าอย่างนี้บ้านของผมเนี่ยด้านล่างต้องสว่างสว่างหน่อยแต่ผมชอบมืดๆก็จะเป็นห้องนอนแล้วห้องทำงานแค่นั้น
ได้ ข้างล่างก็แนะนำเป็นโทนสีน้ำตาลดูอบอุ่นนะครับแต่ห้องนอนเนี่ยถ้าสมมติเราชอบมืดๆเนี่ยก็โทนสีเทาก็ได้ครับและดูเป็นเหมือนกับถ้ำๆนิดนึงเวลานอนจะได้แบบแสงไม่เข้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ <laughs> แสดงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่หรือว่าใครที่ดูอยู่มาคุยพี่ต่อที่นี่เสร็จปุ๊บเลือกบงเลือกแบบแล้วยังรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ชัวร์สามารถเชิญพี่ต่อไปดูที่บ้านนี้ได้ไหมครับอ่าโอเค
ได้ครับได้ หรือเราจะมีชิ้นตัวอย่างให้นะครับ แล้วก็เอาไปดูก่อนยังไม่ต้องตัดเย็บจริงก่อนก็ได้นะครับ
ครับ ครับอ่ะงั้นเรามาที่โชว์รูมก่อนครับให้พี่ต่อเดินแนะนำหน่อยครับที่โชว์รูมมีอะไรยังไงบ้างครับ
ใน ในโชว์รูมเราจะมีโซนแรกที่เป็นโซนเหมือนกับห้องวงกลมของเราเนี่ยนะครับเหมือนห้องเมตาเวิร์สเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีด้วยกันสองชั้นนะครับแต่จริงๆแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนั่ง enjoy นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นหลังผ้านะเราต้องมาดูด้านหน้า
เอาเหรออ๋อ
เพราะว่าตรงนี้เป็นม่านโปร่งนะครับ เราจะจำลองให้เห็นว่าเนี่ยลักษณะของแสงเป็นยังไง
ครับ อ๋อแสง
เมื่อแสงกระทบแล้วเนี่ยเป็นยังไง ลูกค้าเนี่ยสามารถวนผ้าดูได้แบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ย
เราจะจำลองหลอดไฟอันนั้นน่ะคือแสงคือแต่ละคนก็ชอบโปร่งมากโปร่งทึบอะไรไม่เท่ากันก็มาดูกันได้
ใช่ผ้าบาง ผ้าบางตัวเนี่ยก็จะเห็นว่ามันดูเรียบๆใช่ไหมครับ แต่พอมันโดนแสงเนี่ยแอบมีความวิงวิง
ครับ
glitter ขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ
ไหนไหนไหนโชว์โชว์หน่อยครับพี่อุ้ยอุ้ย
คุณผู้หญิงก็จะแอบชอบเพราะว่ามันดูไม่ได้ glitter มาก มันจะเหมือนกับเมื่อโดนแสงเท่านั้นอย่างเงี้ยถึงจะ
อ่านี่นี่ดูใกล้ๆก็จะเหมือนแบบเอ่อเจ้าหญิงที่นอนอยู
glitter นะครับ ใช่ อารมณ์แบบ princess princess อันนี้ก็จะให้ความรู้สึก่ดูเป็น
่ นี
cotton look นะครับ ดูเป็น look ธรรมชาติ
ครับ
ผ้าทอมือแต่จริงๆแล้วเป็นผ้าที่ทอด้วยระบบอุตสาหกรรม ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่คล้ายกับเรียกว่าเป็นสายฝนออกมา
พี่ต่อถ้าเราพูดถึงไอ้คำว่าม่านเนี่ยครับมันมีม่านโปร่งม่านทึบ
อันนี้เป็นเรื่องของฟังก์ชัน ส่วนใหญ่บ้านคนธรรมดาจะมีม่านโปร่งชั้นหนึ่งเพื่อแบบกรองแสงเข้าบ้าน แล้วก็ม่านทึบเพื่อการแบบความเป็น private ความเป็นส่วนตัวอันนี้เป็นตัวใหม่ของเราเลยเป็นลายเหมือนกับ
ครับ
marble effect ดูแล้วเหมือนจะเยอะ แต่จริงๆถ้าเราถอยห่างออกมาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็
อ่าถ้าใกล้ๆจะจะลายเยอะอ่ะดูนะแต่พอถอยออกมา
ทำให้บ้าน ใช่ ก็โอเค ดูไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ทำให้บ้านดูเรามีแบบ signature มี statement บางอย่างที่ดูไม่เหมือนบ้านคนอื่น
เฮ้ยอันนี้เก๋อันนี้เก๋เท่เลย
แบบนี้ก็มีนะครับเป็นลักษณะผิวของหินอ่อน
ครับ
ม่านดูที่ไม่เป็นม่านนะคะ ใครที่แบบชอบฮวงจงฮวงจุ้ยหกเหลี่ยมลายเป่าอายุยืนอายุยืนก็มาทางนี้ได้นะคะ
อุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้ม่านฮวงจุ้ยก็มีเอา
ความแบบ modern modern ดูความเป็นแบบ geometry
พี่ต่อครับในความหมายด้วยผมชอบลายนี้จังเลยแต่ขอเป็นสีดำได้ไหม
ผ้าเนี่ยเราโชว์แค่สีเดียว แต่จริงๆแล้วใน color range ของเราเนี่ย
อ๋อ
บางตัวมีสี่สี บางตัวมีแปดสีนะคะ ไม่เหมือนกัน
อ่าโอเคอันนี้ผมว่าต้องมีคนชอบเยอะแน่เลยอะวางกระเป๋าข้างๆอะคุณใครที่ซื้อมาแล้วอะเก๋มากโอเคนี่คือม่านโปร่งและม่านทึบแล้วในความหมายมันมีม่านแค่สองแบบไหมครับพี่
ม่านค่ะ คือ เอ่อในในตัวม่านทึบเนี่ยจะมีด้วยกันประมาณ สาม แบบตัวแรกก็คือเป็นม่านทึบที่เป็นลายทั่วไปนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีลวดลายได้
อืม
เพราะว่าการกันแสงเนี่ยมันจะกันแสงได้ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการกันแสงม่านพวกนี้คือ perfect ก็คือ สอง ชั้นอย่างนี้ แต่เมืองไทยบางทีร้อน
อืม
ห้องทิศตะวันตกแดดเข้า เรามีตัวเลือกม่านที่มันสามารถกันแสงได้ ก็คือม่าน dim out และ black out ครับ ตรงนี้เป็นม่าน dim out ครับม่าน dim out ก็คือม่านที่มีการกันแสงได้ประมาณ
ม่านดิมเอาท์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวม่านเนี่ยมันมีเส้นใยสีดำทออยู่ระหว่างชั้นทำให้ตัวผ้าม่านเนี่ยมีการกันแสงได้มากกว่าปกติ
ครับ
ม่านปกติที่เราดูเมื่อกี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้กันได้ถึง
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์บางตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่โครงสร้างผ้านะครับตรงนี้จะเห็นว่าเราจำลองให้ว่าตรงเนี้ยเวลาดูเราก็เหมือนเป็นผ้าปกติใช่ไหมคะแต่เราแอบทำเหมือนกับนี่
อุ้ยคืออะไรพี่
จะเป็นหน้าต่างไงครับที่แบบมีแดดส่องจ้าๆเลย
อ๋อแต่เป็นแสงนีออนแสงไฟ
อ่าใช่ นี่คือความสามารถ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่า
พี่ต่อผมรบกวนสักผืนหนึ่งที่มีแสงสักผืนหนึ่งที่ทึบที่สุดได้ไหมครับพี่
ทึบที่สุดก็น่าจะประมาณนี้
นี่แสงข้างหลังนะนี่นะแต่พอปิดม่านทึบอันนี้ปุ๊บคือหายเลยแต่บางคนไม่ได้ชอบแบบนี้
แต่ บางคนชอบประมาณว่าอยากได้แสงเรือๆหน่อยก็จะประมาณนี้ หรือถ้าเราอยู่บ้านเองเราอยากทดสอบว่าม่านที่บ้านเราเนี่ยกันแสงได้ดีหรือเปล่าเนี่ยเราจะดูจากอะไรนะครับให้เราหยิบมือถือขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
แล้วเราก็เปิดโหมดที่เป็นไฟฉาย
ได้ครับนักเรียน
แล้วจากนั้นก็ส่องได้เลยค่ะอย่างเงี้ นี่ถือว่าได้มากอืมได้มากครับ
อ๋อได้มากนะครับ
อันนี้ถือว่ากลางๆ แล้วถ้าเยอะๆเนี่ย เยอะๆก็จะเห็นน้อยมากนะครับ
โอ้แทบจะไม่เห็นจุดเลยครับ
ม่านธรรมดาจะค่อนข้างเห็นแบบนี้เลยอ่า
อ๋อโอ้โหดวงใหญ่เลย
นึกออกไหมครับ ใช่นะครับฉะนั้นกันแสงเนี่ยเรา
โอเคฮะ
test เองได้ที่บ้านได้เลยด้วยตัวเราทุกคนม่าน blackout ตรงนี้เรามีให้เลือกอยู่ด้วยกันสองคุณภาพนะครับ เป็นคุณภาพแรกด้านหลังเป็นโฟม
ครับ
อีกอันหนึ่งด้านหลังเป็นซิลิโคนนะครับมันดียังไงคือมันป้องกันแสง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสีอ่อนๆเนี้ยนะครับสีอ่อนๆสีออกขาวๆเงี้ยนะครับ
แสงร้อยเลยเหรอ ครับ
อ่าเราจะ test ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่อนๆนี้ผมว่ายังไงก็ทะลุ
แน่นอนเนาะอ่านี่นะครับ
ใช่มาก
จะเห็นว่านี่คือไฟฉายนะครับ ไม่มี
เฮ้ยไม่มีสีไม่มีแสงออกมาเลย
เมื่อเทียบกับตรงนั้นอาจจะมีแบบเรือเรือนิดๆใช่ไหมครับแต่นี่คือมืดสนิทนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าแสงจริงๆ แสงจากตัวแฟลชเนี่ยสว่างมากนะครับ
สว่างมากใช่ครับไม่รู้สึกเลย
อ่า ก็จะมีสองคุณภาพด้วยกันก็คือเป็น
อุ้ยอันนี้ดีจังเลยอะแสงร้อย
ซิลิโคนก็จะเนื้อเป็นซิลิโคนนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็เหมือนกันทุกตัว
ไม่เห็นเลย
ใช่ สิ่งนี้เขาจะเรียกว่าเป็น blackout ก็คือมืดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ แต่มันมีอีกแบบใช่ไหมฮะที่ผมไปญี่ปุ่นมาที่เขาเหมือนแบบลูดโซ่ลงมาแล้วแบบอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็น ซ่อนลงมาเป็น roller blind นะครับกับเป็นมู่ลี่ไม้อ่ะก็ลองไปดูกันดีกว่า
อ้าวเหรอครับเขาระบายครับ อ่ะ ได้ครับได้ครับพี่ต่อโหนี่ร้านนี้คืออภิมหาผ้าม่านเลยสุดยอดทุกอย่างเข้ามาดูกันได้เดี๋ยวผมพาไปดูต่อคือผมไปนอนที่ญี่ปุ่นมาครับแล้วคือแบบนี่แหละอันนี้เลยครับพี่ต่อครับ
อ่า
ที่แบบว่าให้พี่ต่อพาดู
สิ่งนี้เรียกว่า roller blind ครับหรือว่าภาษาไทยม่านม้วนจะแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกัน
ครับ
อันเนี้ยคือแบบมืดสนิทเรียกว่า blackout แบบนี้เรียกว่าแสงลอดได้เรียกว่า
ครับ
sunscreen จริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยจะมีแสงสว่างมากเลยนะคะแต่เรามองไม่เห็นแสงเลย เพราะว่าพวกนี้เป็น blackout กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่าแต่ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นลักษณะของเหมือนกับมีการทอยจะเห็นว่ามีแสงลอดได้นะคะ
อ่า อาจจะเห็นแสง
อ่าบางคนไม่อยากได้มืดสนิทก็จะเลือกเป็นเพศ
ครับ
sunscreen นะครับหรือถ้าเราอยากได้ความเอออบอุ่นหน่อย อยากได้ความ oriental นิดๆเทรนด์กำลังมาตอนนี้ลองมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเอ่อมู่ลี่ไม้คือเป็นเกรดพรีเมียม
วันนี้สวยมาก
จะเห็นว่าสีคือสวยมาก คือบางคนเนี่ยมู่ลี่ไม้จะถ้าเราเห็นแบบโบราณจะเป็นลายไม้สีสักสีอะไรเงี้ยแต่เรามีสีที่เป็นแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ดูดีมากนะครับแล้ว
อืม นั่นก็แสดงว่าคือเลือกให้เข้ากับบ้านคุณก็ได้
ได้ส่วนใหญ่คนก็จะแต่งอยู่สีแถวๆเนี้ยแล้วเราก็มีหลายเกรด สมมติว่าโดนแดดมากๆเราก็เป็นไม้ ส่วนถ้าเป็นห้องน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นโฟม wood โดนน้ำได้ แต่ไม่เหมาะกับคนโดนแสงจัง
ผมรบกวนพี่ต่อไปที่บ้านผมได้ไหมฮะ
ๆ ได้ครับ
ชวนไปบ้านแล้วอะเจอครั้งแรกเองชวนไปบ้านแล้วอะ
เขินนะเนี่ย
<laughs> ได้ครับรบกวนพี่ต่อไปที่บ้านหน่อยนะครับเดี๋ยวไปคุยกันต่อนะฮะ
โอเค ได้ครับสวัสดีครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับได้ครับนี้เจอกันครับพี่ต่อให้เกียรติบ้านผมเกินไปถอดเสื้อออกก็ได้นะฮะกลัวร้อนแต่งตัวดีเกินกว่าเจ้าบ้านนู้นตั้งแต่แบบไม่มีอะไรเลยครับพี่พาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะครับว่าต้องติดยังไงบ้างครับ
ได้ครับ อ่าได้ครับก็คือสุดนู้นกับสุดโน้นนะครับกรอบตาให้ไม่เห็นว่ามันเป็นม่านเออเป็นเป็นหน้าต่างสุดไปเลย อันนี้เป็นห้องแต่งตัว
มูลี่
ห้องแต่งตัวใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแนะนำมูลีเราคิดว่าส่วนใหญ่ปิดอยู่แล้วเพราะมันค่อนข้าง private เนาะของมีค่าเราไม่อยากให้โดนแสง
พระซีดด้วยเหรอครับใช่ไหม
ซีดครับซีดหมดบางทีพระพุทธรูปเนี่ยด้านหนึ่งอยู่ๆก็เหลืองเฟดออกด้านนี้ก็เหลืองเข้มอย่างเงี้ยก็ไม่สวยหรือไม่ก็ข้าวของที่ตั้งดอกมงดอกไม้ใจกันอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ
ไปหมด
ไม่งั้นเธอนึกว่าอภินิหารนี่
อ๋อพระซีดเป็นอภินิหาร
นิดนึงหรือเปล่าได้หมด
โซฟาสีน้ำตาลเข้มกว่านี้นิดนึง
อ่า แล้วก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้คือเราจะผลักเข้มหรือผลักอ่อนตอนนี้เราสีแบบนี้ใช่ไหมครับผลักเข้มขึ้นหรือจะกดให้มันอ่อนลงได้หมด
ชอบแบบไหนอะ
มึนไปมึนไปมึนไปหมดแล้วเนี่ยเธอดูลายผ้าดิ
ไม่อย่างนี้ช่วยจริงๆเนี่ยมันกลางๆแหละหรือว่าเราให้มันสว่างขึ้นก็ถูกสว่างขึ้น
อันนี้ก็สวยเนาะ
ตัวนี้ขายดีที่สุดแล้ว
นี้จะอมเทาอันนี้จะอมครีมนิดนึงอันนี้จะมีความอุ่นซึ่งผมคิดว่าน่าจะเข้ากับใจตอนแรกอยากให้เรียบๆอย่างนี้อยู่แล้วแค่นี้ก็พอไม่ต้องเยอะ
สองอันนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
ต่อไปเราดูส่วนที่เป็นมู่ลี่จะเป็นเล่มนี้เลยครับ
อันนี้คือเลือกตรงไหน
ค่ะห้องครัว
อันนี้คือห้องทำงานพี่
ใช่ค่ะ
นี่ของห้องนอน
ห้องเด็กก็เป็นนี้ใช่ไหม
เป็น ฮะ
เออเมื่อกี้เอาตัวไหนนะตัวนี้
ครับเออข้างบน
เออตัวนี้ งงไปหมด
ดีๆนะดีๆนะ
งงไปหมด
ดีๆนะมั่วแล้วนะไหนจิ้มใหม่สิจิ้มแบบเมื่อกี้ใหม่สิเอาก็ให้ยืนยันในการถ่ายรูปว่าเลือกแล้ว
ยืนยันใช่
ไม่ให้มามั่วดิ้งไม่ได้
ไม่มัวไม่ได้
โอเค เรียบร้อย
ก็เดี๋ยวเราสรุปให้แล้วยังเปลี่ยนได้อีกนะครับเดี๋ยวเราจะรีบสรุปภายในวันสองวันนี้แล้วก็ส่งแบรนด์พร้อมของจริงที่เป็นชิ้นเล็กๆให้ก็ถ้า confirm แล้วเดี๋ยวเราก็ส่งคนมาวัดจริงๆอีกรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มตัดเย็บเลย
อันนี้คือเรียบร้อยใช่ไหมครับพี่ต่อเดี๋ยวรอแค่ทางพี่ไปจัดการ
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเนรมิตให้ครับ
เนรมิตให้แล้วก็ค่อยมาติดอีกรอบหนึ่งจะรอนะครับอย่างใจจดใจจดใจจ่อเลย
ได้เลยครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
<laughs> ลิ้นรัวเลยครับ ขอบคุณครับพี่ต่อครับขอบคุณพี่เนสครับขอบคุณครับ
ผ้าม่านมาแล้วนะคะอุ้ยรอติดตั้งนะคะ ห้องแม่บ้านเราก็ปิดนะคะนี่เนื้อผ้าดีมากดูสิกันแสงได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ ห้องนั่งเล่นติดเสร็จแล้วนะคะงานเนียบมากสวยมากทำเร็วมาก
อ้าวอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับโชว์หน่อยเร็วคุณแม่เขาเรียกว่าอะไรม่านบังตา เฮ้ย
ก็เป็นม่านกรองแสงไม่ใช่หรอ แต่นี่
ลายสวยมาก
สวยมันไม่ใช่ขาวแบบคือไม่ได้ชอบขาวไงแล้วก็
แล้วก็อ่ะปิดเลย <coughs> ว้าวโหสีสันสวยมาก
แล้วก็เก็บแสงได้ดีด้วยนะไม่ร้อน
ข้างล่างมีแค่นี้หรอฝั่งมีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
มีอีก
อ่ะฝั่งห้องรับแขกด้านหลังให้ดูตอนนั้นคือยังไม่ได้ติดตอนนี้ติดเสร็จละไปโอ้โห มืดไปหมดเลยเปิดไฟได้ไหมไม่เห็นอะไรเลย
มัน
ใช่เห็นแต่อาทิตย์
<laughs> มันย้อนแสงแล้วนี่อุ้ยสวยเลยอ่ะแม่ไปไหนอะ
แม่ไปเข้าห้องน้ำครับโอ้จริง
อันนี้มันก็โทนเดียวกันกับข้างหลัง
คือเราใช้โทนสีนี้ทั้งบ้านเลยถูกไหม
ถ้าข้างล่างจะเป็นโทนสีออกถ้าข้างบนก็จะเป็นแบบสีที่ให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่าอันนี้ห้องรับแขกนะครับก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้ให้ดูผ้าม่านด้านที่เราเลือกหน่อยเนี่ยสีเป็นประมาณนี้
คือตอนที่เรามันดูแผ่นเล็กๆอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะสวยไหมวันที่พี่เนสมาช่วยใช่ไหมพี่เนสเขาบอกว่าถ้ามันเป็นผืนใหญ่สวยมาก
ดูไม่ออกเนาะ ด้านล่างเราทำแค่สองอันนี้เราก็อยากจะให้ดูที่โถงบันได
แล้วก็ตรงที่เตรียมอาหารเราก็ไม่ได้อยากผ้าม่านนะเราก็เอา
เตรียม
feel มูลี่
โอเคเมื่อกี้คือมันไม่ใช่ว่าจะมีแค่ผ้าม่านอย่างเดียว
ใช
บาง่จุดเราก็ไม่อยากได้ผ้าม่านก็เป็นมู่ลี่อ่ะไปดูห้องของเล่นอาทินี่เป็นมู่ลี่แบบนี้ครับคุณแม่เปิดหน่อยสวยมาก
คือห้องมันด้วยความมันก็เล็กอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราเลือกสีโทนที่มันเข้มเนี่ย
ก็ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่
มันก็จะทำให้ห้องยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่เดียวก็เลยเลือกสีออกโทนแบบครีมครีม
อ่าให้ห้องดูกว้าง
ivory
ปึ๊บนี่ โอเคเป็นมู่ลี่ด้วย
ใช่ทำความสะอาดง่ายก็ดีเด็กก็จะได้แบบไม่ต้องแพ้ฝุ่นแต่ผ้าของร้านพี่เขาก็ป้องกันไรฝุ่นแล้วแหละ
ครับ โอเคไปไปดูห้องอื่นต่ออันนี้ห้องรับแขกอีกหนึ่งห้อง
ห้องรับแขกที่งบหมดแล้วโซฟาก็ไม่มี
ติดทีวี
บ้านโล่งมาก
เริ่มสมัยตั้งแต่อันนี้เพิ่งเดินได้
อันนี้ก็ใช้เป็นมู่ลี่เหมือนกัน
ใช่แต่ห้องเนี้ยคือโทนด้วยกันนิดนึงแต่มันเป็นสีไม้เราก็เลยเลือกให้ออก
ใกล้ๆกัน
ไม้หน่อยใช่เพราะห้องนี้เป็นห้องกระจก
ว้าวอยากให้ดูห้องนอนเพราะจะไม่เหมือนที่อื่นเลยถูกไหม
ใช่
ห้องทำงานป๊าป๊านี่มืดแต่มืดมาก
<laughs>
พูดเก่งเหมือนใครเนี่ย
เหมือนเธอไงอ่ะอันนี้โซนห้องครัวซึ่งตอนมันจะเป็นกระจกอ่า
ใช
ซึ่ง่ถ้าเป็นมูลลี่เนี่ย
บุรีคืออะไร
มันก็จะแบบเบื่อไงเราอะเบื่อเราเบื่อเราเบื่อเรายังความเยอะแล้วก็ไปดูแบบจากบ้านพี่โบมา
บุรีคืออะไร
พี่โบธนากร
พี่โบธนะ
แล้วเราก็ก๊อปมา
แล้วเราก็ก๊อปมาก๊อปแทบทุกอย่าง
โอ้ยดึงงี้เลยเหรอ
นี่
อ๋อปิดได้เลย
มันก็คือจะบัง
เฮ้ยสวย
แน่ๆ
แล้วก็อันนี้ก็คือกันน้ำได้ด้วยนะคะน้ำโดนน้ำกระเด็นไม่ขึ้นเชื้อราไม่เป็นอะไรใช่ก็บังสายตาได้ดี
อ๋อเหรอ อ่า โอเคอันนี้โตโถงบันได
ด้วยความที่บ้านเก่าที่เราอยู่เนี่ยติดเป็นแบบทึบและเราก็ไม่เคยเปิดมันเลยแสงก็ไม่เข้า
อืม อันนี้ใช้แค่เป็นม่านกรองแสงเฉยๆ
ใช่ แต่ว่าม่านเขาก็มีความเก๋นะคะ
เว้ยนี่คนละสีกันนี่ใช่ป่ะ
คนละสีข้างล่างออกสีครีมอันนี้เอาแบบเทาๆ
อุ้ย อุ้ยสวย
อ่ะต่อไปเดี๋ยวมีห้องนอนกับห้องทำงานพี่
พี่
อ่ะเล็กขอแล้วนี่คือห้องทำงานพี่
พี่ทำอะไรเนี่ยเธอ
แบบไม่อันนี้คือแบบไม่ได้เปิดไฟเลยนะอ่ะเปิดไฟละ
เปิดไฟแล้ว
ก็เป็นห้องมืดๆเมื่อกี้ที่เห็นไปละนะเขาเป็นผ้าม่านแค่สองอันนี้เรียกว่าม่านอะไรอ่า
บ้านหัว
ม่านม้วนที่ทึบแสงร้อยเปอร์เซ็นต์หลักๆอะห้องนี้คือห้องทำงานพี่อาชอบความมืดความดำไม่อยากให้แสงเข้าไม่อยากให้แสงรบกวนพี่เขาก็เลยออกแบบให้ดูอย่างนี้ก็อาจจะแบบว่าเออไม่เห็นหน้าต่างเนาะแต่นี่
อ่า แต่พอดึงออกมาแล้วคือ อ่าสว่างเลย
ก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรคิ้วคิ้วคิ้ว
ตัวล็อกมันอ่ะอ่ะอยู่ด้านข้างนี้ที่เขาจะล็อกคือมันจะไม่เห็นแสงพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือ ใช่ก็เนี่ยแบบผ้าม่านลงมาก็คือปุ๊บ
อ่ะไหนดึงลงมาซิดึงลงมา
มันก็จะปิดล็อกพอดีเก็บแสงด้านข้างหมด
อ่าแสงก็ไม่ลอดออกด้านข้าง
คือ ใช่ปกติแล้วเนี่ยผ้าม่านแบบเนี้ยเวลาเราติดมันก็จะมีรูด้านข้างแสงมันก็จะเข้าได้
โอเค
แต่เนี้ยก็ปิดสนิท
ทุกคนคะอยากดูความมืดในห้องเป็นยังไง
แค่นี้เลยค่ะ
ไปต่อไปห้องนอน
มาค่ะอ่าที่ถ่ายรูปมุมสวยๆอย่างนี้เหรอ
<laughs> อันนี้ผ้าม่านห้องนอน
ใช่ห้องนอนก็พี่ยาเป็นคนแพ้แดดเหมือนกันมันคือนกฮูก
แพ้แดดเป็นนกฮูก <laughs> เราก็เลยใช้สองชั้นเข้าไปเลย
อ่ะเปิดฝั่งไหน
ตรงนี้
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะดูมีความรู้สึกว่าทื่อๆแข็งๆเราก็เลยเอาผ้าเนี้ยมาปิดอีกทีนึงให้มันดูซอฟต์
มาปิดซอฟ คือคือไอแผ่นอันเนี้ยก็คือเหมือนห้องทำงานพี่ถูกไหม่
ใช แสงก็คือเก็บคิ้วด้านข้างเพื่อไม่ให้แสงเข้าถ้าคือวันไหนที่เราอยากเปิดอย่างนี้อยากได้แสงจากข้างนอกไม่อยากเปิดไฟเราก็เปิดอันนี้
บูด บู ด
ก็ได้
ก็ได้ก็มีแสงเข้ามา
อ่ะเป็นแบบอันนี้ให้ดูเสร็จแล้วนะครับ Artมาแวะพูดสิลูก
อามูเว
Art มาแวะ
อามูเว
<laughs> เดี๋ยวป๊าป๊าไปทำงานต่อเลยนะลูก ไปโอเคครับไป